ฉัน จะฝันดวงใจ ต่อนนี้ไป ใครเล่าจะลงสมอง โอ้ ใคร จะคอยพัดให้คลายร้อนโอ้ใครเขาจะร้องกล่อมกล่อมเจ้าให้นอนฝัน ดี ใคร เล่าเอาเล่าเอาใจ หากน้องไป ใจห่วงนวลชวี ไม่ ควร โศกตรงให้เสื่อมลาสี เมื่อยาม จากน้องถ้าแม้ไม่ได้ เธอก็ปล่อยฉันไป ไม่เป็นไรแค่คนคนเดียว เมื่อคนอย่างเธอ เท่าไรมันก็ไม่พอ แต่คนอย่างฉัน ก็ทนรักมันไม่ได้ ให้เธอหมดใจ ใจฉัน ก็อยากจะได้จากเธอทั้งใจ รักกันไปสมสมคงไม่ พอ ฉันก็ลา
ให้สู่เข้ากับกลุ่มของ ศิษย์เก่า ซึ่งผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยรับทราบว่าวันนี้จะมีการมอบเงินนะครับโดยสั่งจ่ายเป็นเช็คธนาคารนะครับผมคิดว่าผู้ที่เหมาะสมที่สุดคือหัวหน้าของเราทั้งเป็นผู้อาวุโสแล้วก็เป็นรุ่นที่พวกเราให้ความยอมรับได้คือ คุณ คุณเหลียงนะครับ ทุกคนเห็นด้วยนะครับช่วยปรบมือหน่อยนะครับถ้าเห็นด้วยนะครับ นะครับคุณเหลียง เป็นที่รักของ เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับก็จะฝากเงินจำนวนนี้ไว้ที่คุณเหลียงส่วนคุณเหลียงจะดำเนินการอย่างไรก็ปรึกษาคุณโสพลดูนะครับว่าจะนำเงินนี้ไปทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์หรือจะฝากธนาคารไว้นะครับจะบริหารอย่างไรนะครับก็ขอทุกท่านได้รับทราบนะครับ ครับขอเชิญคุณโสพลครับกับคุณเหลียงเชิญเลยครับนะครับ จากเพื่อนศิษย์เก่าบอกว่ามีเพื่อน ของเราบางท่าน ไม่ไม่กล้าที่จะเข้ามาร่วมงานของเรา เพราะว่าไม่มีความพร้อมนะครับทางด้านเศรษฐกิจ แต่ไหนแต่ไรผมก็ได้บอกแล้วว่าใครไม่พร้อมมาแต่ตัวกับหัวใจก็พอนะครับ เรื่องเงินไม่ต้องนะครับ คนที่ไหว คนที่มีศักยภาพ ก็มอบ สนับสนุนมากหน่อยคนที่ จึงขอทุกท่านได้รับทราบตามนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีไอเดียหรือมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่นำเสนอก็ปรึกษาคุณโสพลกับ คุณเหลียงนะครับ ครับผมก็มีเรื่องแถลงเพียงเท่านี้นะครับ นะครับแล้วจากยอดเงินตัวนี้ต่อไปจัดงานแล้วมีเหลือก็จะสมทบเข้าไปนะเพิ่มเข้าไปหรือจำเป็นจะต้องดึงออกมาใช้ก็ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะขอเรียนให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ไอ้เรื่องเงิน เรื่องเงินนี่เราผมไม่ให้เกียรติไม่
ยอด
ถ้าเอาก็มอบให้คนละคนแล้วก็ไม่อยากก็ไม่อยาก จริงๆ ครับ นี่นะบางทีนะบัญชีผมนะผมยังจำไม่จำไม่ได้จะบัญชีหนึ่ง
ไม่เกี่ยวคุณก็แยกไว้เล่มหนึ่ง
เชื่อผมเถอะ ผมไม่สั่งให้ให้นั่นก็นายไป
ได้เลยไม่เกี่ยวผมจะหมุนผมก็ต้องทำให้มันโตถ้าทำแล้วไม่โตผมไม่
เอาคุยกันก่อนคุยกันคุยกัน
ไม่นะผมก็ไม่มีปัญญาทำให้มันโต
มันก็วางไว้ธนาคาร
ทำไมไม่วางธนาคารก็มีปัญญา
ไม่ไม่
ไม่ต้องเอาไปหมุนเวียนไป
หนึ่งสอง
เอาโบกไม้โบกมือหน่อยเด้ เอ๊ะไปหน้าหน้าตรงนั้นถ่ายถ่ายตรง
ให้ฉันถ่ายให้เธอ
เออ เจ้าเสือ ไอ้เจ้าเสือ เฮ้ย
นะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเจออาจารย์ เพราะว่าจริงๆอยากจะมาพบอาจารย์ตั้งหลายงวดแล้ว แต่ว่าต้องโทษสุพจน์ที่เลือกวันที่ไม่ตรงทุกที ด้วยความด้วยความระลึกถึงบุญคุณอาจารย์เสมอมานะคะ ถ้าไม่มีอาจารย์ในวันนั้นก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตให้พวกเราตบมือให้กำลังใจกับอาจารย์ของเรา ทุกๆท่านนะคะที่มาวันนี้ แล้วก็ขอให้อาจารย์ได้มาร่วมกับเราอีกหลายหลายสิบปีเลยนะคะอาจารย์ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเกมจับฉลากหกรางวัลนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปฏิเสธที่จะมายุ่งกับการเงินเนื่องจากแกวุฒิงานไม่ไม่ค่อยจะว่างนะครับก็เลยคัดเลือกกันขึ้นมาก็เป็นคุณพรทิพย์นะหมุยเข่งนะครับและคุณอังคณาแล้วก็คุณโสพลสามคนนะครับจะเป็นผู้รับมอบถือบัญชี การเงินทั้งหมดนะครับแล้วก็มีสิทธิ์เซ็นสั่งจ่ายสองในสามนะครับก็ทุกท่านรับทราบนะครับสุภาพสตรีสองท่านสุภาพบุรุษหนึ่งท่านทุกคนก็ได้คุ้นหน้าและรู้จักกันดีอยู่แล้วคุณคุณโสพลเนี่ยเป็น หัวเรี่ยวหัวแรง อย่างเยี่ยมเลยนะครับส่วนฝ่ายการเงินบัญชีก็คุณพรทิพย์คุณอังคณาบอกมีเวลาว่างมากเพราะว่า ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรทำมากมายก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ทุกท่านได้รับทราบนะครับมอบให้สามท่านนะครับแล้วจากนั้นคุณโสพลก็จะประสานกับทั้งสุภาพสตรีทั้งสองท่านนะครับและเงินขาดก็มาดึงในกองกลางไปเงินเหลือก็เอาเข้าบัญชีไปนะครับ นะนอกจากว่าจะใช้ประโยชน์สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็หารือกันอีกทีใดที่มีความเห็นต่างไหมครับ
เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่เอ็มเอ็ม
ถ้ามีท่านใดมีความเห็นที่นะครับ เชิญครับแสดงความคิดเห็นเลยครับหนึ่งท่านนะครับเป็นตัวแทนการเงินของพวกเราทุกคนคุณอังคณา นะครับสอง ผู้จัดการกิมเองนะครับ ผู้จัดนะครับแล้วก็คุณโสพลนะครับ ถ้าทุกนะครับ ยังยกไม่ครบเลยนะไม่ถึงกึ่งหนึ่งเลยนะครับ ครับ รอเธอไม่มา จดจำแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น
จะขึ้นยัง ได้เหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ผลเยอะกว่านี้ <laughs> รู้แล้วเว้ย
พอ วัน เธอกลับมา
เอามา
จะรอคอยแต่ คอยงดวันเธอกลับมา ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวตัวแทนคุณครูใครจะขึ้นร้องเพลงบ้าง <laughs> สักหน่อยก่อนเปิดพิธีการ ดีไหมครับ
โฆษณาตัวเองหน่อยว่าชื่อโสพลไอ้ใครอยากถามนี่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 
ไหนนั่นนะ
อ๋อ
อ๋อนี่ใช่ไหมที่ไปรับครูจุ๊บอ่ะ
ไม่เหลียง หัวหน้า หัวหน้า
อ๋อเหลียงไปรับเหรอ
ครับ
อ๋อไม่ใช่คุณเหรอ
ผมไม่ได้ไปรับ
อ้าวเห็นเห็นเขาบอก
นี่ไง
เขาบอกคุณไปรับ
ผมผมโทรไปหาคุณครูว่าจะให้ พอดีมันว่างอยู่สองคน
อืม
ก็ดูว่า เวลาไหนสะดวกก็เลยให้เหลียงเขาเหลียงเขาสะดวกก็ให้เขาไปอย่างนั้นนะ
ตะวันที่เคยส่อง
เดี๋ยวคุณครูก็ จะ ร้องเพลงที่ค้างที่แล้วนะอยากจะฟังต่อเดี๋ยวคุณครูพร้อมยกมือนะเอออยากฟังอยากฟัง
เก็บพลังเก็บแรงให้แสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่ง พายุฝนอยู่บนฟ้าฟ้า คงไม่นานตะวันสาด
ตอนนี้ไม่คิดอะไร ไม่
แรงกล้า
คนมันน้อยแล้วไปนั่งก่อนก็ได้จะได้เขา
ส่องให้ฟ้า
จะได้ขึ้นอาหาร เดี๋ยว
งดงาม
อะไรนะเออ
นี่นะ
เงินเหรอ
ไม่ได้หรอก
มองตะวัน
เก็บไว้เก็บไว้
คู่ฟ้า
เดี๋ยวคนใหม่เดี๋ยวมันถามเองอะว่าว่าว่ายังว่าไม่ใช่ไม่เป็นไรไว้ก่อนไปนั่งก่อนมันจะได้ขึ้นอาหารไป
จากมัวสิ้นรังไฟ
ไป ไปเดี๋ยวไป
เรื่องอย่างนี้
นั่งนั่งไหนนั่งนี่เหรอ
เจอ
เอาไปไปไป
มั่นคงไว้เช่นตะวัน
สมัยก่อนนี้เราเคยมีรูปไอ้ที่เราไปเที่ยววังตะไคร้ที่ไปเช่าไอ้ไอ้ไอ้รถกระบะคันนั้น แล้วก็ไปกันตั้งเยอะตั้งแยะ พวกเพื่อนๆนี่แหละ
ไม่มีแล้วรูปรูปมันหายไปแล้ว เคยมีเคยมีเคยมี
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน
เคยมี
พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า
Sing a song.
คงไม่นานตะวันสาดแสงส่องให้ฟ้างดงามคู่ฟ้า ตะวัน เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
เหมือนชีวิตพังผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย
คงกล้าอ่อนแรงของแสงแวววาวคืนดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึมใน สวงจันทร์เพียงครึ่งดวงเขาจะเจอโลกเลย จันทร์คืนแล้วเว้นมีเพียงครึ่งใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง และคิดให้ดีโลกนี้ประหลาดบุพเพสันนิวาส ที่ประสาทความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรม เรื่อยมา ขอบน้ำความหน้าขอบฟ้าความกลั้น บุพเพยังสรรประสงค์ ให้ได้พบพบรักกันได้ ห่างกันแค่ไหน เขา
อ่ะยกมือ โอเค
ใคร บุญญาได้คลองกันมา พรหมลิขิตพาฉันขึ้นจะไป รักเหมือนโคถึกที่